หายป่วยโควิดแล้วต้องทำอย่างไร ถ้าเกิดว่าเราป่วยเป็นโควิดแล้วรักษาตัวในโรงพยาบาลครบ สิบสี่ วัน หรือทำ home isolation ครบ สิบสี่ วันจนหายแล้วเนี่ยเราทำอะไรต่อได้บ้างนะครับสำหรับคนที่หายป่วยแล้วปฏิบัติตัวได้เหมือนคนทั่วไปครับอาศัยในบ้านหรือออกไปทำงานปกติ แต่ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมล้างมือบ่อยๆเพราะว่าคุณยังมีโอกาสจะติดเชื้อได้อีกกรมควบคุมโรคครับยังแนะนำด้วยครับว่าหลังจากหายป่วยแล้วคุณควรฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิคุ้มกันครับมีเงื่อนไขดังนี้ครับถ้าคุณฉีดเข็มที่หนึ่งนะครับให้เว้นระยะห่างจากการติดเชื้อ หนึ่งถึงสาม เดือน แต่ถ้าคุณฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วคุณก็สามารถฉีดได้แต่ต้องให้อาการป่วยนั้นหายดีก่อนแล้วก็ฉีดเข็มสองเว้นระยะประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนเช่นเดียวกันส่วนผู้ที่ฉีดเข็มสองไปแล้วยังไม่มีความจำเป็นต้องฉีดเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้ามีอาการป่วยเกิดขึ้นใหม่ไข้สูงไอมากเหนื่อยหอบแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกให้รีบพบแพทย์ที่เคยรักษาหรือว่าโทรสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง เพราะอาจเกิดจากเชื้อโควิดหรือติดเชื้ออื่นๆได้เช่นเดียวกันครับ